ข้ามเวลามาหาเธอ บทที่ 14 เที่ยงคืนทั้งสองย้ายไปที่ห้องนั่งเล่นและรอบก็ยืนกรานที่จะก่อไฟในเตาผิงแม้หล่อนจะอธิบายถึงเครื่องทำความร้อนในบ้านและโต้แย้งว่ามันเป็นราตรีที่อบอุ่นอยู่แล้วมิแรนดาพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้นอนตัวโปรดของบิดาซึ่งเป็นเก้าอี้บุด้วยผ้าคอดูรอยที่เอนหลังกับยกเท้าขึ้นได้หล่อนยกเท้าขึ้นสูงและเอนหัวไปด้านหลังพร้อมกับถือถ้วยโกโก้มีควันกรุ่นอยู่ในมือขณะที่รอบเล่าเรื่องของเขาแน่นอนชายคนนั้นเมาเขาไม่มีธุระกงการอะไรอยู่ในเรือดราก้อนขณะดื่มเหล้าเอลมากขนาดนั้นแต่สเวนเซ่นไม่ค่อยฉลาดอยู่แล้วการต่อสู้ติดตามมาและเจ้าทึ่มก็เสียหลักหล่นลงไปในน้ำเย็นเจี๊ยบ แย่จังรอบเห็นด้วย ใช่แล้วสเวนมีภรรยากับลูก7 คนพ่อของผมกระโจนลงข้างเรือหากผมรู้ว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรแล้วผมก็ต้องพยายามยับยั้งเขาเมื่อผมเห็นเขาในน้ำผมพยายามกระโดดตามแต่ผู้ชายคนอื่นๆจับผมไว้แน่นผมอายุเพียง เขาลังเลขณะนับในใจ12 ปีเท่านั้น มันเป็นครั้งแรกของผมในเรือดรักคาของพ่อ มิรันดาปรับท่าของเก้าอี้นอนกลับมาเป็นปกติและโน้มตัวไปข้างหน้าบนที่นั่ง เกิดอะไรขึ้นหรือ พ่อคว้าสเว่นไว้ได้เกือบจมน้ำตายจากวิธีที่สเว่นตะเกียกตะกายดิ้นรนไปมาในที่สุดพ่อผมก็ฉกเขาและระหว่างที่สเว่นหมดสติพ่อก็ลากตัวเขาเข้าไปข้างเรือมีคนโยนเชือกมาให้และทั้งสองก็ถูกนำกลับไปบนเรือ มิแรนดาค่อยผ่อนคลายตัวลง คุณต้องภูมิใจในตัวเขามากสินะ หล่อนกล่าวเบาๆรอบยิ้มผมยืดอกผึ่งผายตลอดการเดินทางเลยหล่อนพยายามวาดภาพรอบเมื่ออายุ12 ปีแต่ก็นึกไม่ออก12มันเป็นอายุที่ปวดร้าวสำหรับหล่อน ผมเห็นความเศร้าสร้อยในดวงตาของคุณอีกแล้วมิรันดาเล่าให้ผมฟังสิ หล่อนประหลาดใจกับความช่างสังเกตของเขา ฉันอายุ12 ขวบตอนแม่ของฉันเสียเพราะมะเร็งที่มดลูก กว่าเราจะทันรู้ว่าแม่ป่วยมันก็ลุกลามมากแล้ว1 เดือนให้หลังแม่ก็ตาย แล้วคุณก็ก้าวเข้ามาแทนแม่และดูแลพ่อของคุณ ใช่ฉันเริ่มทำงานกับเขาทันทีราวกับเราทั้งสองคนต้องการบางสิ่งเพื่อจดจ่อกับมัน หล่อนงอท่อนขาเข้าข้างใต้ตัวเก้าอี้และจิบโกโก้ แต่แรกฉันเพียงช่วยแปลบันทึกแต่ฉันเริ่มสนใจกับงานเมื่อฉันอายุ14ฉันไปสถานที่ขุดค้นในอังกฤษกับเขาหนึ่งในบรรดาเนินที่ฝังศพของพวกคนของคุณการขุดหาครั้งแรกของฉันหล่อนยิ้มอย่างรักใคร่กับความทรงจำ เราร่อนตะแกรงดินทรายรอบและพบชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆของอดีต ทั้งคุณก็รักสิ่งนี้การร่อนตะแกรงใช่ไหม หล่อนพยักหน้าแรงๆและรู้สึกถึงรอยยิ้มที่กำลังกระตุกเรียวปากของหล่อน ฉันก็ยังรักมันอยู่การร่อนตะแกรงการขุดค้นเสาะหามันเป็นชีวิตของฉัน แล้วหมอสิล่ะเจฟนะหรือหล่อนกระพริบตาและเลี่ยงการสบสายตา ถ้าคุณไม่ว่าอะไรฉันไม่อยากพูดเรื่องนี้กับคุณมันเป็นเรื่องส่วนตัวสักหน่อยคุณประสงค์จะแต่งงานกับเขา นี่เป็นคำบอกเล่าโดยไม่ยอมเปลี่ยนหัวข้อเลย ดารินช่างพูดเกินไปหน่อยแล้วใช่ไหม รอบยักไหล่ การที่คุณชังน้ำหน้าเขานั้นเห็นชัดทีเดียวท่าทางของเขากับคุณชี้ถึงความคุ้นเคย คุณชักใช้ภาษาเก่งใหญ่อย่างรวดเร็วเลยล่ะ ผมเรียนมากขึ้นกับทุกคำที่ผมได้ยินคุณทำอะไรถึงทำให้มอสิโกรธเคืองมากอย่างนั้น ฉันทำอะไรหรือหล่อนสูดลมหายใจลึกๆวางถ้วยลงบนโต๊ะตัวเล็กและนั่งยืดหลังตรง อะไรทำให้คุณแน่ใจว่ามันเป็นความผิดของฉัน หล่อนถอนใจแล้วกรอกตา อ๋อใช่แล้วฉันลืมไปคุณไม่ชอบผู้หญิงถูกไหม ออกจะไม่ไว้ใจมากกว่าไม่ชอบแล้วผมก็ไม่ได้กล่าวหาคุณใดๆทั้งนั้นเพียงถามว่าคุณทำให้เขาโกรธได้ยังไงเขามองคุณด้วยสายตาอยากฆ่าคุณคุณก็รู้นี่นา ใช่แบบเดียวกับที่คุณเองก็มองฉันเวลาคุณคิดว่าฉันคือแม่เอเรียนาคนนั้น คำตอบปักเข้าเป้าหมายพอดิบพอดีเห็นได้ชัดจากการขบกรามแน่นของเขาเขาเงียบไปนานคุณอาจเป็นคู่แฝดของหล่อนได้สบายมาก ในที่สุดเขาก็เอ่ยขึ้น ถ้าภายในใจของคุณละไม้คล้ายหล่อนดังเช่นภายนอกแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามอสิจะอยากหักคอคุณ มิแรนดาผงะ หล่อนทำอะไรให้คุณคุณถึงขมขื่นนักหนาเช่นนี้ เรามีสองคำถามแล้วตอนนี้ไม่มีคำตอบคุณจะบอกความจริงเกี่ยวกับมอสิให้ผมหรือเปล่าถ้าผมจะเล่าเรื่องเอเรียนาให้คุณฟัง ถึงตาที่มิแรนดาจะเงียบงันบ้างแล้วเพียงชั่วขณะในใจของหล่อนหล่อนรู้สึกถึงมือของเจฟจับต้องหล่อนฉีกเสื้อผ้าและทำร้ายทุบตีหล่อนหล่อนกระพริบตาทีๆเมื่อน้ำตาของความอับอายขายหน้าร้อนเผาในดวงตา ไม่ หล่อนลุกขึ้นและเคลื่อนที่ไปทางบันไดฉันจะพยายามนอนพัก มันน่าอับอายมากอย่างนั้นหรือ หล่อนหมุนตัวมาทางเขาใบหน้าหล่อนร้อนเผาด้วยโทสะ อ๋อใช่สิ น่าอับอายจนฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟังสักคนไม่เลยแม้แต่พ่อของฉันเองแต่คุณคงไม่อยากได้ยินมันหรอกคุณอยากนั่งอยู่ที่นั่นและปล่อยให้จิตใจที่ชอบถากถางเหยียดหยามมนุษย์ของคุณสร้างรายการความประพฤติเลวร้ายซึ่งคุณกล่าวหาว่าฉันทำมากกว่า ถ้าคุณไม่ยอมเล่าความจริงผมก็ไม่มีทางเลือกผมเชื่อว่าคุณไม่ใช่แม่พระผู้แสนดีดังที่ดารินเห็นวันนี้หรอกแล้วคุณตัดสินฉันด้วยเรื่องนั้นหรือคุณเองน่ะปล้นสะดมผู้ใช้ชีวิตในหมู่บ้านตามชายฝั่งทะเลเข่นฆ่าและปล้น กับข่มขืน รอบพรวดพราดลุกขึ้นยืนกระทันหันจนมิแรนดากระโดดถอยหลัง คุณไม่รู้อะไรในชีวิตผมคุณไม่อาจอ่านวิญญาณของคนโดยการร่อนตะแกรงดินทรายซึ่งเขาเดินย่ำเหยียบคุณไม่มีทางรู้จักคนโดยการค้นพบสิ่งของเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งผมจะไม่โต้เถียงเพื่อปกป้องตัวเองหรือคนของผมกับคุณ ส่วนหนึ่งของหล่อนอยากหดห่อหรือหมุนตัวออกวิ่งแต่อีกส่วนหนึ่งส่วนที่หล่อนไม่รู้ตัวว่ามีอยู่ทำให้หล่อนเชิดหน้าขึ้นใกล้กับเขาขณะที่เขายืนค้ำหัวหล่อน กระนั้นคุณก็อย่าคาดหวังว่าฉันจะปกป้องตัวเองกับคุณ เขาไม่พูดจาว่ากล่าวใดๆมิแรนดาหมุนตัวเดินหลังแข็ง ตรงแนวขึ้นไปที่ห้องอย่างสงบเยือกเย็นความกริ้วโกรธฉุนเฉียวเดือดดาลขณะที่เขานอนอยู่ในห้องพักแขกคืนนั้นรอบรู้สึกถึงอารมณ์ทั้งหมดรุกล้ำเข้ามาในความฝันของเขาใบหน้าของมิแรนดากลายเป็นหน้าของเอเรียนาเป็นครั้งแรกที่รอบมองเห็นความแตกต่างของทั้งสองจมูกของเอเรียนาแคบและปลายแหลมกว่าไม่เหมือนกับจมูกที่ปลายเชิดขึ้นนิดๆของมิแรนดาริมฝีปากของหล่อนก็ไม่อิ่มเท่าดวงตาหม่นมัวและไม่ส่งประกายแวววาวให้เขาแบบที่มิแรนดาทำคืนนี้มิแรนดาขุ่นเคืองจากการถูกดูหมิ่นและทะเลาะกับเขาอย่างไม่ยั้งเพราะการกล่าวหาของเขา เอเรียนาเขาคิดถึงหล่อนและสิ่งที่หล่อนทำเมื่อเผชิญหน้ากับการกล่าวหาหล่อนก็ได้แต่กุคำโกหกขึ้นมาเขาจำได้ว่าหล่อนทำแบบนั้นกับเขาการกล่าวหาว่าเขาฆาตกรรมเพื่อช่วยพี่ชายของหล่อนให้ปลอดภัยผลลัพธ์คือหล่อนทำให้เขาสูญเสียทั้งโลกและครอบครัวของเขาทุกอย่างที่เคยรู้จักมิแรนดาสรุปเอาว่าเพราะสิ่งที่เขาเคยเป็นดังนั้นเขาจึงเคยข่มขืนและฆ่าคนบริสุทธิ์มันเป็นอย่างนั้นจนกระทั่งการเดินเรือครั้งสุดท้ายที่เขาเคย รอบลุกพรวดขึ้นนั่งบนเตียงดวงตาเบิกกว้างอย่างตื่นเต็มตาแล้วตอนนี้เขากระเสือกกระสนค้นหาความทรงจำของการเดินเรือครั้งสุดท้ายโดยไม่สำเร็จบัดนี้ในทันใดมันก็มาหาเขาโดยไม่ต้องออกแรงใช้ความพยายามเลยเขาแล่นเรือจากนอร์ทในฐานะชายผู้ถูกประณามหยามเหยียดอุรักคนเลวร้ายที่ถูกขับไล่และความโกรธที่ผลักดันให้เขาประพฤติตนเช่นนั้นด้วยโทสะเขานำพรรคพวกบริวาร สร้างความเดือดร้อนโดยการเข้าปล้นหมู่บ้านตามชายฝั่งทะเลอังกฤษและหมู่เกาะเซตแลนด์พร้อมทั้งชายฝั่งของฟรานเซียกับนอร์มังดีขณะเขาคิดถึงมันตอนนี้รอบอยากให้ความทรงจำหลีกลี้หนีจากเขาอีกนานสักหน่อยเขาปล่อยให้ความขุ่นแค้นต่อเอเรียนาท่วมท้นสติจนหมดสิ้นและเข้าควบคุมร่างของเขาเขารำลึกได้และเขายกมือปิดหน้าแล้วครางเบาๆการกระทบของเหล็กต่อเหล็กเสียงกรีดร้องอย่างพรั่นพรึงของพวกผู้หญิงเด็กๆที่เบิกตากว้างโอ มิเรนดากล่าวหาเขาผิดเกี่ยวกับการข่มขืนผู้หญิงและการฆ่าคนโดยปราศจากเหตุผล รอบถูกเลี้ยงดูพร่ำสอนให้ประพฤติตัวดีกว่านั้น ถึงกระนั้นก็มีผู้คนตายอยู่ดี พวกคนโง่เขลาพอต่อสู้กับภัยพิบัติทางภาคเหนือ รอบกับคนของเขาก็เก็บกวาดเข้าของมีค่าในหมู่บ้าน แย่งชิงสิ่งที่พวกเขาต้องการ พวกเขาเอาสิ่งที่ปล้นจากบรรดาผู้คนไม่เคยทำอะไรให้พวกเขา และการอบรมสั่งสอนตั้งแต่เล็กของรอบดีกว่านั้นเช่นกัน พ่อของเขาหากล่วงรู้ถึงข้อนี้จะต้องขุ่นเคืองอย่างยิ่งทีเดียว แต่รอบถูกใส่ร้ายและลงโทษยังไม่ถูกต้องนี่นา เขาต้องการแก้แค้น เขาบุกปล้นแย่งชิงสมบัติพัสถานเหล่านี้ กว่าเรือดรักคาจะเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ อันเชี่ยวกรากเป็นครั้งที่สอง เขาก็รวบรวมทองและเงินมากพอๆกับกษัตริย์ มีแร่เหล็กมากพอทำดาบสำหรับทั้งกองทัพ รอบมุ่งมั่นว่าเขาจะสร้างหมู่บ้านของตนที่ใจกลางพวกสเครลิงเกอร์ ทางใต้ของป่าเขาเวิ้งว้างไกลปืนเที่ยง ซึ่งเขาแอบซ่อนเร้นข้าวของที่ขนมาครั้งแรกในวินแลนด์ เขาจะซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งที่พวกคนของเขาจำเป็นต้องใช้กับบรรดาผู้คนจากดินแดนศิวิไลซึ่งอยู่ในระยะเดินเรือติดต่อง่ายๆ หากคนเหล่านั้นปฏิเสธไม่ยอมแลกเปลี่ยน เขาก็จะเข้าปล้นแทน เขามั่งคั่งร่ำรวย และชื่อของเขาจะอยู่บนริมฝีปากของพวกกษัตริย์อีกครั้ง คราวนี้มันจะถูกพูดด้วยความหวาดกลัว การแก้แค้นมากกว่าไมตรีจิตของเขาแล้ว เขาเชื่อตอนนั้นว่ามิตรภาพของเขามีความหมายน้อยนิดกับพวกพันธมิตรระดับสูงๆเหล่านั้น จนพวกนั้นไม่ได้เสียเวลาช่วยเขาเมื่อชีวิตของเขากำลังเดือดร้อน บัดนี้เมื่อคิดดูให้ดีเขาเห็นแล้วว่าเขาคิดผิดที่ปล่อยให้ความโกรธแค้นควบคุมเขาเต็มที่ ทอจึงลงโทษเขา เพราะหากไม่ใช่เพราะเรือถูกถ่วงหนักไปด้วยหีบสมบัติที่ปล้นมา มันอาจแล่นไปถึงฝั่งโดยปลอดภัยก็ได้ มิแรนดานอนไม่หลับกระสับกระส่าย หล่อนตระหนักถึงข้อนั้นก่อนเข้านอน แต่หล่อนก็พยายามอยู่ดี หล่อนทำสิ่งที่ต้องทำทุกอย่าง เปลี่ยนเสื้อผ้า คุยกับผู้อำนวยการพิธีศพ สั่งดอกไม้ ติดต่อญาติมิตรทั้งหมดที่หล่อนคิดออก และแม้แต่ขอให้เออร์วิน ซอนเดอร์สเป็นผู้กล่าวคำสรรเสริญอำลาของบิดา พ่อของหล่อนไม่ใช่คนเคร่งศาสนาเลย แต่อีกนั่นแหละ นักวิทยาศาสตร์จำนวนน้อยนักที่จะเคร่ง กระนั้นหล่อนก็ยังมีความรู้สึกตะหงิดตะหงิดในใจว่ามีบางอย่างซึ่งหล่อนลืม บางสิ่งที่สำคัญ หล่อนมานึกขึ้นได้ว่ามันคืออะไร เอาเมื่อเปลือกตาถ่วงหนักยามใกล้รุ่งสาง ยามหล่อนอยู่ระหว่างการนิทราและการตื่น คำพูดสุดท้ายของบิดาเป็นการอ้อนวอน อ่านบันทึกฉบับที่แท้จริง แล้วเขาก็พูดบางอย่างซึ่งพิลึกสิ้นดี จูเวิร์น มิแรนดาอ่อนเพลียเกินกว่าจะคิดและตื่นเต้นกว่าจะนอนอยู่นิ่งๆ หล่อนลุกขึ้นโดยไม่เสียเวลาแต่งตัว ในเมื่อหล่อนสวมเสื้อยืดผ้าเจอร์ซี่ขนาดใหญ่โคร่งซึ่งเป็นของขวัญจากนักศึกษาคนหนึ่งหล่อนคิดว่านั่นก็เพียงพอแล้วดารินกับรอบทำหน้าที่เก็บกวาดบ้านซึ่งถูกขนกระจุยกระจายอย่างดีเยี่ยมระหว่างหล่อนจัดการกับการตระเตรียมงานศพ พวกเขาไม่ยุ่งกับห้องทำงาน สงสัยเพื่อจะได้ไม่รบกวนหล่อนขณะที่อยู่ในนั้นหล่อนจะทำความสะอาดเองแต่มันดูเหมือนเป็นสิ่งเตือนความจำของบิดาจนหล่อนต้องออกจากห้องทันที บัดนี้หล่อนรู้สึกว่าสามารถรับมือกับมันได้แล้วหล่อนอยากได้กลิ่นยาเส้นซึ่งติดอยู่กับม่านและพรมหล่อนปรารถนาจะลูบมือลงบนหนังของเก้าอี้หมุนของเขาได้ยินเสียงมันดังออดแอดขณะถูกใช้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขานั่งลงหรือลุกขึ้นหรือแม้แต่ขยับตัวหล่อนเริ่มโดยการไล่ลิ้นชักกลับเข้าที่และเรียงข้าวของซึ่งถูกเทลงจากลิ้นชักก่อนถูกโยนลงที่พื้นหล่อนหยิบสมุดบันทึกกับดินสอและไฟแช็กอันโปรดอย่างเลื่อนลอยปืนโบราณกองอยู่พื้นด้านมุกของมันเป็นรอยตำหนิขูดขีดหล่อนลูบปืนกระบอกน้อยขณะน้ำตาเบลอภาพเมื่อหล่อนวางมันกลับเข้าไปในลิ้นชักโต๊ะทำงานถูกเก็บกวาดเป็นระเบียบหล่อนย้ายไปที่ชั้นหนังสือหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่ากระจายทั่วพื้นหล่อนหยิบมันขึ้นและสอดมันกลับไปบนชั้นวางทีละเล่ม เมื่อหล่อนถือหนังสือเรื่อง Around the World in 80 Days ฉบับเก่ามิแรนดาก็ชะงักและคำพูดแปลกๆของพ่อกลับมาที่หล่อน จูเวิลด์หล่อนกระซิบหล่อนกระชากเก้าอี้หนังตัวใกล้โต๊ะทำงานที่สุดมานั่งลงและเปิดหนังสือแทนที่จะเป็นหน้ากระดาษซึ่งแสดงภาพและตัวหนังสือที่หล่อนจำได้หนังสือกลับเต็มไปด้วยแผ่นกระดาษมีเส้นแต่ละเส้นบรรจุข้อความลายมือตวัดตวัดของบิดาหล่อนสวดตนเองที่ทิ้งแว่นตาไว้ข้างบนแต่ไม่อยากเสี่ยงกับการปลุกรอบเพื่อไปเอาแว่นหล่อนโน้มคอยาวของโคมไฟบนโต๊ะให้ลงต่ำและหยีตาเมื่อเริ่มต้นอ่าน